มาดูนะครับก็เป็น ชีวิตยุบน้ำไว้ก็เอาไปแล้ว1คันรถนะครับที่เหลือเป็นก้นบ่อนะครับ นี่ครับ คนงานแกก็ตุ้มตามนะครับไล่ให้กุ้งไล่ให้ปลามลงมานะครับนู่นนะครับ8 โมงเศษๆนะครับท่านนะครับ8 โมง ก็ให้เห็นบรรยากาศ รถคนงานเข้ากล่องนะครับ นี่คือพื้นที่จริงเนาะนะครับ คนงานก็คนละประมาณสัก300-400ประมาณนี้นะครับคนนึงครับแต่ว่ามากัน16-17 คนนะครับ รอบๆตัวผมนะครับ มาถึงรถน้ำแข็งคันนู้นนะครับรถคันนี้บรรทุกปลานะครับ นอกน้ำแข็งไปนะครับทุกท่านนะครับนอกน้ำแข็งไปนะครับคันสุดท้ายนี่ คนงานก็กำลังต่อตัวกำลังไล่มานะครับปลาอยู่ตรงนู้นเนาะนะครับ ยังหนุนก็อยู่ตรงนู้นอยู่นะครับมันไม่ใช่ปลาสวายมันไม่ทวนน้ำนะครับมันจะลงมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับก็วิ่งน้ำอ่อยๆไปให้มันลงมาเรื่อยๆนะครับ เขาจะค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็700-800 โลนี่เป็นไปได้นะครับหรือตันหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ปลาก็เริ่มลงมาแล้วนะครับ นะครับก็เริ่มลงมาเรื่อยๆเนาะนี่นะครับ คือมันมากกว่า500 โลแน่นอนนะครับแต่ว่ามันอาจเป็นตันได้นะครับทุกท่านนะครับที่เห็นนี่เนาะครับ ของในน้ำบางทีมันก็กะยากนะครับแล้วก็เฮียเล็กแกเลี้ยงปลานี่แบบสุดยอดจริงๆนะครับทุกท่านนะครับ คือบ่อเล็กๆน้อยๆนี่แกไม่ได้เลี้ยงแบบชาวบ้านนะครับ เลี้ยงเก่งมากนะครับ เลี้ยงเก่งไม่พอแกมีเงินด้วยเรื่องนะครับ คนมีเงินเลี้ยงปลานี่ก็ ว่ากันไม่ได้นะครับแกเหยื่อถึงจริงๆนะครับ เหยื่อแกถึงนะครับ แล้วก็ปล่อยปลาติดด้วยนะครับ คนโชควาสนาไม่เหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับ ก็ ด้านหลังนู่นเป็นลูกสาวแกนะครับลูกสาวแกก็มานั่งดูนะครับซื้อข้าวกล่องมาให้นะครับ ผมก็แค่วิทน้ำนะครับทุกท่านนะครับผมมาวิทน้ำก็มาถ่ายทำได้แกไม่ว่าอะไรนะครับ ปลาก็กำลังลงนะครับ เป็นบ่อสุดท้ายแล้ววันนี้ผมต้องลากท่อกลับแล้วนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมต้องลากท่อกลับแล้วนะครับ ปลาก็กำลังลงมาเรื่อยๆนะครับอยู่นู่นนะครับ กำลังลงมาเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้บ้างนะครับครับนี่คือรถน้ำแข็งนะครับที่จะน็อกไปนะครับ ก็เยอะมากน้อยก็เอามาเผื่อไว้นะครับ นี่คือปลานะครับ ปลาบนรถนะครับ เป็นปลานิลนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำแข็งที่เหลือไว้นะครับ ให้ดูกันจะๆเลยนะครับนี่คือปลาเนาะก็กำลังลำเลียงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะครับ ก็เก็บอวนนะครับ เก็บอวนก่อนเนาะนะครับคนงานก็เริ่มเก็บอวนล้างนะครับใส่กระสอบนะครับ ก็หมดแล้วนะครับตรงตูดท่อนี่ก็ ตรงตูดท่อนี่นะครับหมดแล้ว เหลือแต่ก้นบ่อนะครับเดี๋ยวแกก็จะเอาเป จับใส่เปลากมานะครับนี่นะครับ ยังนอนอีกหลายตัวนะครับ กำลัง เก็บอวนนะครับ ไปดูปลาในรถกันเนาะครับ น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งก็ซื้อมาเผื่อไว้หลายก้อนนะครับ อันนี้เป็นคันใส่ก้นบ่อนะครับนี่เป็นปลา นิลนะครับ ปลานิลล้วนๆนะครับข้างบนนี่ จะอยู่ท้ายๆนะครับปลานิลนี่เขาจะอยู่ท้ายๆก็ลากอวนมาเขาก็หมกไปอยู่ในรอยตีนคนงานนะครับ ก็จะเข้ามาทีหลังเขานะครับ อันนี้เป็นปลาจีน ปลายี่สกนะครับปลานวลจันทร์นะครับ ก็จะเอาน้ำแข็งโปะหน้าต่อไปนะครับก็ นี่แหละครับ คนงานก็กำลัง เก็บอวนอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้เอาท่อกลับบ้านนะครับทุกท่านครับ คนงานก็เอาอวนใส่ถุง เรียบร้อยนะครับเหลือหน่อยนึงครับ จับก้นบ่อต่อนะครับ ครับ ครับล้าง เหงือกมันอมเลนนะครับทุกท่านนะครับมันจมเลนอยู่นะครับ มาอีกสวิงหนึ่งนะครับก็ค่อยๆจับเรียงหน้ากระดานจับมาเรื่อยๆนะครับ
เอ้ย
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เข้ากัน ตรง ครึ่งบ่อนะครับตรงนี้นะครับ บ่อก็ประมาณสัก2 ไร่ ครับประมาณ2 ไร่ได้นะครับ กำลังเก็บก้นบ่ออยู่นะครับ น้ำมันไม่ค่อยลงนะครับมีอยู่หน่อยๆนะครับ คนจับก็จับไปนะครับใส่สวิงคนลากก็ลากไปนะครับแบ่งงานกันไปนะครับ มันก็จะเสร็จเร็วนะครับทุกท่าน วันนี้ได้เอาท่อกลับบ้านแน่นะครับวันนี้นะครับหมดแล้วนะครับ ชุดนี้ก็อีกทีไปปีใหม่นะครับของเฮียเล็กนะครับ จะไปปีใหม่เลยนะครับ นะครับคือ รถทั้งหมดนะครับ รถคนงาน ก็รถบรรทุกขี้ไก่ด้วยใส่ ปลาด้วยนะครับ ก็เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับเหลือในหลุมๆเนี่ยหน่อยๆนะครับ นี่ก็มีปลานะครับ หลุมนี้ได้1 คันรถนะครับ1 คันรถนะครับ1 คันรถนี่ได้นะครับออกไปด้วยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ น็อกน้ำแข็งไปนะครับ วันนี้ปลาได้ประมาณ 2 คันรถเศษๆนะครับ 2 คันรถครึ่งได้นะครับ บ่อละ 1 คันรถเลยทีเดียวนะครับ แกเลี้ยงปลาเก่งมากนะครับเฮียเล็กนี่นะครับ เก่งไม่พอแกมีเงินด้วยนะครับ หมดเรียบร้อยนะครับ คนงานก็ล้างตัวนะครับ ท่อผมก็ดับ คนงานก็ดับเรียบร้อยนะครับ คนรถก็ดับเรียบร้อยนะครับ บ้างก็ล้างตัวในนะครับ ในบ่อใหญ่นะครับ ในบ่อใหญ่นี่นะครับ ก็เสร็จวันนี้นะครับ จะไปเจอกันอีกทีอีก บ่อเฮียเล็กนี่ก็ประมาณปีใหม่นะครับทุกท่านนะครับ ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ